สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ในแอป TikTok นะครับบนมือถือนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับดูว่าเราเคยกดถูกใจคลิปไหนหรือวิดีโอไหนไว้บ้างนะครับบน TikTok วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย
Okay.
อย่างแรกนะครับเมื่อเพื่อนๆอยู่ใน TikTok แล้วนะครับให้กดไปที่รูปแว่นขยายตรงทางด้านล่างตรงนี้นะครับผมจิ้มลงไปหนึ่งที จากนั้นในช่องด้านบนตรงนี้นะครับที่เป็นรูปแว่นขยายกดลงไปได้เลย และก็กดไปที่ปุ่มค้นหาทางด้านหลังตรงนี้ได้เลยครับผม เมื่อมาที่หน้านี้แล้วนะครับให้เพื่อนๆกดไปที่ไอคอนฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง
Okay.
จากนั้นสังเกตเมนูที่สองนะครับนับจากด้านบนวีดีโอที่ถูกใจนะครับผมให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านหลังนะครับมันจะมีปุ่มเทาๆให้กดลงไปหนึ่งทีครับผม ให้มันเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ และก็กดไปที่คำว่านำไปใช้ตรงนี้หนึ่งที และในหน้านี้นะครับ เขาก็จะแสดงวิดีโอที่เราเคยไปกดถูกใจไว้นะครับผมแบบนี้นะครับ โอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ